ตอนแรกก็คิดว่าจะมาไม่ได้เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดี อายุมากแล้วเนาะพอดี ทางนี้เขาบอกว่าเราจะต้องมาร่วมงาน เกี่ยวกับ สินค้าที่จะต้องมีอย.เพราะว่าเราทำสินค้าส่งให้ปฐมนิยมอยู่ ก็เลยต้องมาด้วยเพราะฉะนั้นมาคราวนี้ก็ได้ฝึกปฏิบัติได้พบ มิตรดีสหายดีซึ่งจากกันไปนานนะช่วงโควิด ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ดีใจที่มาพบกันแต่ละคนแล้วหน้าตาสดใส ดูบางคนนี่อ่อนกว่าวัยเลยนะเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้เราแบบ มันเหมือนกับมีอนุสาสนีปาฏิหาริย์จริงๆอะนะ คือส่วนมากคนที่เราเคยเห็นที่ เหมือนกับคนแก่เหมือนกับคนป่วยอะไรเงี้ย พอปฏิบัติธรรมได้ที่แล้วเนี่ย ก็จะมีผิวพรรณวรรณะนะหน้าตาสดใส ออกมาทำให้เราสัมผัสได้นะคะ แล้วก็ตัวเองก็เหมือนกัน ก็มีคนมาทักบอก อายุตั้ง75แล้วทำไมยังดู
75แล้วเหรอ
75ค่ะ ทำไมยังดูเหมือนกับ60กว่า60อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆเนี่ย ถือไม้เท้ากันถือไม้เท้ายอดทองกันไปหมดแล้ว นะแต่ตัวเราเนี่ยก็ยังกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวอยู่เงี้ย แล้วประกอบกับ เราจะว่าเราจะโทษว่า ทำงานหนักเนี่ยทำให้เรา ยังไงแก่ไว ไม่ใช่ นะเพราะว่าขณะเราแบกภาระหนักยังเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้นำของชุมชนน่ะนะมา20กว่าปีอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันปกติมันธรรมดา
ปกติแล้ว
นะปกติธรรมดายิ่งปฏิบัติธรรมมากขึ้นมากขึ้นนะ เราก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีความสุขบอกไม่ถูกนะ ของอย่างนี้มันเกิดขึ้นในใจอ่ะเราบอกใครไม่ได้เนาะแล้วเราก็เห็นทุกๆคนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เป็นคนที่ถ้าเขาผิดพลาดบกพร่องเราก็เห็นเป็นคนที่น่าสงสารนะน่าช่วยเหลืออย่างเงี้ย
คือปิดมันจิตมันเปลี่ยนเนาะ
ค่าจิตมันเปลี่ยน แต่ก่อนนี่เราเคยมาเนี่ยอะไรก็ถือสาไปหมดอะไรก็อัตตามานะได้แบกมาเต็มที่เนาะ
ตรงนี้เห็นชัดเลย
สมัยที่อยู่ทางโลกอ่ะเราเป็นข้าราชการใช่ไหมมันก็ถือว่าเราแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วมันหายไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> กลายเป็นคนรับใช้ เป็นคนรับใช้ที่เต็มใจด้วยนะ ไม่มีใครบังคับไม่มีใครขอร้อง เราก็ มีจิตอะนะเขาเรียกว่าจิตอาสาเนาะมันเกิดขึ้นมาโดยเราไม่รู้ตัว
แล้วก็มีความสุข
ค่ะมีความสุขมากแล้วก็ได้ดูแลแม่เดี๋ยวนี้ได้ดูแลพี่ชายซึ่งป่วยมาอยู่กับเราโรคภัยก็หายหมดเนี่ย ก็เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยอยากเข้ามาอยู่ด้วยไง เพราะเพื่อนตอนนี้ก็แก่ชรากันไปแล้วใช่ไหมอ๋อบางคนก็มีโรคภัยติดประจำตัวกันหมดอย่างเงี้ยก็เห็นเราแข็งแรงก็อยากจะมาเอาอย่างไง
นี่เรียกว่าสิ่งที่ได้นะ
ค่ะ
อานิสงส์
สิ่งที่ได้นะ ทั้งร่างกายก็ทำให้เราพัฒนา
ค่ะ
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
อา
ทั้งจิตใจก็ทำให้เราได้พัฒนาด้านจิตวิญญาณที่ เขาเรียกว่าขาวสะอาดขึ้นนะจากที่เราเคยมีกิเลสเต็มตัวอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามันเบาบางไปจนกระทั่งถ้าไม่มีใครมากระทุ้งกระแทกเราก็ไม่รู้ว่าเราหมดกิเลสอะ แต่ถ้ามีใครมากระทุ้งกระแทกโหต้องขอบคุณใหญ่เลยเพราะว่าทำให้เราได้เห็นกิเลสในตัวเราอย่างเงี้ย
แล้วงานนี้ตั้งใจเหรอ
ค่ะ
งานนี้ตั้งใจ
มาในงานนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตั้งใจจะปฏิบัติ
ตั้งใจที่จะปฏิบัติศีลแปดให้เคร่งครัดนะคะ สุดความสามารถ แล้วก็ นำเอาสิ่งที่ได้เนี่ยนะ ไป ปฏิบัติที่ชุมชนด้วยแล้วก็ไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนต่อไป